เห็นเห็นเลยเห็นไหมคะ อ่าเอากันให้สดๆเห็นเห็นเลยนี่ค่ะหนึ่งบาท ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็หนึ่งบาทเสด็จนิวัฒน์ที่ป้านาถพูดถึงนะคะนี่เลยเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนี่เหรียญนี้มีความหมายอย่างยิ่งเลยนะคะคือเป็นเหรียญ ที่ระลึกเหรียญแรกของในหลวงรัชกาลที่เก้าคู่กับสมเด็จพระราชินี เหรียญนี้เชื่อกันว่ามีพุทธคุณนะคะเคยมีราคาสูงมากเลยนะคะเหรียญนี้เคย เคยเกินห้าร้อยบาทค่ะช่วงสั้นๆนะคะ เหรียญนี้จะ มีจำหน่ายอยู่กับใน โต๊ะที่เขาจำหน่ายวัตถุมงคลคือพระเครื่องนะคะเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครเพราะเขาเชื่อกันเรื่อง มีพุทธคุณ เสด็จนิวัฒน์พระนครปีสองห้าศูนย์สี่เป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญแรกของในหลวงรัชกาลที่เก้าและคู่กับพระราชินีเนี่ยค่ะมีความมีความหมายเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะน่าเก็บสะสมเพราะเป็นเหรียญแรกแล้วเหรียญนี้มีส่วนผสมของโลหะเงินด้วยนะคะเห็นเขาเห็นในคู่มือเขียนว่ามีส่วนผสมของโลหะเงิน สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสด็จนิวัฒน์พระนครรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทแล้วก็เออมีเนี่ยค่ะ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทแล้วก็อนามัยโลกอ่าไม่ใช่โปรยข้าวอนามัยโลกคือเหรียญนี้ค่ะแล้วก็โปรยข้าวค่ะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนอกเหนือจากนี้ไปก็เหรียญละสี่บาท หนึ่งบาทพศสองห้าศูนย์ห้าเหรียญหมุนเวียนนะคะเหรียญหมุนเวียนหนึ่งบาทจะบอกว่าเหรียญแรกก็ได้นะคะเพราะว่าเหรียญปีสองสี่เก้าสาม ของสองสี่เก้าสามเหรียญหนึ่งบาทอะ ไม่ได้ออกมาหมุนเวียนนะคะเพราะไม่เจอในระบบหมุนเวียนเลยหนึ่งบาทสองสี่เก้าสามเราจะเจอก็นี่แหละนะคะสองพันห้าร้อยห้าที่เจอเยอะสุด สอง สองพัน เออไม่แรกสิคะขออภัยค่ะแรกคือสองพันห้าร้อย สองห้าศูนย์ศูนย์นะคะเหรียญแรก ที่ที่เจอกันแล้วก็มาเหรียญนี้ที่จะเยอะสุดนะคะเหรียญตราแผ่นดินปีสองห้า ศูนย์ห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาท จำนวนผลิตเขาเยอะค่ะเหรียญนี้นะครับเอ่อหลายคนคงจะเคยทันใช้เนาะ ถ้าคนรุ่นรุ่นใกล้เคียงกับป้านาถทันได้ใช้แน่นอนเหรียญ เขาจะมีความคล้ายกันนะคะเนี่ยค่ะเสด็จนิวัฒน์แล้วก็สองห้าศูนย์ศูนย์ป้านาถไม่สามารถหยิบมาให้ดูได้อะดูแค่นี้แล้วกันเห็นไหมคะด้านหลังเขาจะใกล้เคียงกันขนาดเหรียญเขาก็เท่ากัน แต่ราคาผิดกันนะคะ เสด็จนิวัฒน์พระนครยี่สิบบาทสองห้าศูนย์ห้าเหรียญละ สี่บาท ค่ะ แล้วก็จะมีเหรียญนี้ที่เขาเล่นกันอะไรนะชฎาตรงยอยักษ์อันนั้นก็มีจริงนะคะมีจริงค่ะเป็นเหมือนแค่บล็อกตัวอย่างที่เขาทำมาผลิตมาไม่เยอะอะค่ะชฎาเนี่ยตรงกับยอยักษ์มีค่ะลองดูนะคะเผื่อท่านโชคดีเผื่อมีเผื่อเจอค่ะ ถ้าใครเจอก็โชคดีไปเนาะ